คู่รักหมื่นล้านถือฤกษ์ดีควงทำบุญ ภาพนี้เหมือนกำลังจะแต่งงานอีกครั้ง เป็นคู่ที่เหมาะสมกันราวกับกิ่งทองใบหยกเลยค่ะสำหรับคู่ของเชน ธนาตรัยฉัตรกับภรรยาคนสวยเจมส์ กณิการ์แน่นอนว่าในตอนนี้ทั้งคู่ขึ้นแท่นเป็นพ่อแม่ลูกห้าแล้ว ล่าสุดเจมส์ได้โพสต์ภาพคู่กับสามี หลังจากที่ได้เข้าวัดทำบุญกันมา พร้อมทั้งระบุข้อความว่ารู้สึกเหมือนคู่บ่าวสาวกำลังมาขอพระราชทานน้ำสังเลยค่ะ มีความสุขทุกครั้งที่ได้ใส่ชุดไทยสวยๆจังเลย ยังรู้สึกปิติอิ่มเอมใจที่ครอบครัวของข้าพเจ้าได้รับเมตตาจากเจ้าพระคุณสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก ประทานชื่อให้บุตรแฝดทั้ง3คน สมาชิกใหม่ของครอบครัวภูโชคอนันต์ ณ พระตำหนักอรุณ วัดราชบพิตรสถิตมหาสีมาราม ราชวรวิหาร นับเป็นพระกรุณาอย่างหาที่สุดมิได้ ปอลอเจ้าแฝดสามจิ๋วนอนพริมสบาย ใจรอเข้าเฝ้าเลยค่ะ รู้งานสุดๆ ตอนเข้าเฝ้าคือไม่มีเสียงร้องเลย ก่อนเข้าก็คือลุ้นสุดๆเลยค่ะ